เอาใจคนอยากมีบ้านทาวน์โฮมค่ะ แต่อยากจอดรถได้ถึง 2 คันต้องหลังนี้เลยค่ะ เปิดประตูรั้วได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาแบบนี้เลย
บ้านทำเลดีราคา 2,390,000 บาท
แต่ได้พื้นที่กว้างแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังต่อเติมหน้าบ้านและหลังบ้านให้เรียบร้อย Welcome ค่ะทุกคนไปดูในบ้านกันบอกเลยว่าเราแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยโซฟาใหญ่ๆแบบนี้นุ่มๆนะคะ ทุกคนและก็แถมหมอนน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วย ห้อง living room ขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ใช่แค่วางโซฟาฝั่งนี้แค่ฝั่งเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะยังวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง 4-6 ที่นั่งเลย มีอีกห้องนึงค่ะ ใครที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะคะ สามารถวางได้ถึงจุดนี้เลยที่จะไปเชื่อมกับห้องครัวไปดูกันต่อ แถมที่นี่นะคะยังมีโซนซักล้างให้อีกด้วยใครที่วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้ มีท่อน้ำทิ้งแล้วก็มีก๊อกน้ำให้ด้วย มากันที่ห้องครัวมั้งค่ะ Naphat Property นะคะ built-in เคาน์เตอร์ครัว และก็ built-in ตู้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น sink หรือเตาแก๊สแบบฝังก็มีแบบให้ครบชุดเลย และนี่คือห้องน้ำใต้บันไดที่หรูมากๆเลยค่ะทุกคน เข้ามาก็จะเจอกับกระเบื้องแบบใหม่ แล้วก็จะมีฝักบัวให้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ขึ้นสนิมแน่นอน บอกเลยว่าบริเวณชั้นบนมี 3 ห้องนอนค่ะ แล้วก็กว้างมากๆ ไปดูกันที่ห้องแรกเลย ห้องนี้นะคะจะอยู่บริเวณหลังบ้านค่ะ อันนี้ห้องนี้จะวางเตียงได้ถึง 3-5 ฟุตเลยนะคะทุกคน และห้องนี้ก็ห้องใหญ่มากๆเลยทุกคน อันนี้วางเตียง king size ได้เลยนะคะ เป็นห้องลูกหรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องนี้คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ และก็แถมเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าฟ้าใสถูกใจมากๆเลยค่ะ กดไลค์รัวๆเลย พลาดไม่ได้ค่ะ กับโต๊ะเครื่องแต่งหน้าแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าฟ้าใสถูกใจมาก และใครนะคะที่เป็นผู้หญิงของเรานะคะ ต้องมีชั้นวางของเยอะๆแบบนี้ มีโต๊ะเครื่องแป้งไม่พอค่ะ ต้องมีตู้เสื้อผ้าแบบ3ประตูให้ด้วย ห้องน้ำใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้คือห้องน้ำบริเวณชั้น 2 นะคะ เราติดตั้ง rain shower ให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าถูกใจ gen รุ่นใหม่อย่างเราแน่นอน สุขภัณฑ์นะคะที่ได้มาตรฐานจากแบรนด์โมย่าค่ะ นั่งยังไงก็ไม่เมื่อย สบายสบายอ่างล้างหน้าก็ใหญ่แถมกระจกยังสวยบานใหญ่ขนาดนี้ส่องแล้วสวยสวย
อยากมีบ้านติดถนนใหญ่รังสิตนครนายก ห่างจากฟิวเจอร์เพียงแค่ 15 นาที เดินทางง่าย เดินทางสะดวก ที่นี่เลยค่ะ โครงการพฤกษาวิว 16 จองบ้านหลังนี้ได้ก่อนใครเลยที่ Naphat Property พัฒบ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ